สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ก็วันนี้นะครับมาพูดถึงเจ้าลิปที่เมื่อวานเนยพูดถึงกันนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่า เฮ้ย คือถ้าเอาจริง ๆ นะ เราพอ คือเมื่อวานไม่ได้ดูอะ ดูแต่ผลลัพธ์อะ เราก็เลยแบบ
อืม
แต่พอมาดูสีวันนี้ เฮ้ย มันจะขายได้ไง เข้าใจเลยว่าทำไมมัน
เปิดมาแล้ว เออ
ว่าทำไมไม่มีใครเคยพูดถึงเขาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ดูในจอเลย เห็นว่าสีมันไม่น่าใช้อ่ะ เออ ไม่น่าใช้แต่สีจริงคือ อ่ะ เนย
นี่อันนี้ พอถูกับผิวอะเนย มันจะเป็น
เนี่ยน่ารักมากอ่ะแล้วเนยช่วยทาให้พี่หน่อย
น่ารักมาก
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าคือเขาบอกว่า
เมื่อวานเนยทาให้เพื่อนแล้ว เอ้า ทำไมคนละสี
ใช่
สีก็จะเข้มกว่าของเนย
เนี่ยอ่ะ
แล้วดูนะ
แล้วดูแต่ละคนก็จะได้สีไม่เหมือนกันนะครับ น่ารักอ่ะ ก็เลยแบบ
ดีเนาะ
เฮ้ยดีอ่ะนะครับ แล้วเนยทายังวันนี้
ยังค่ะ
ยังไม่ทานะครับผม เดี๋ยวให้เนยทาแล้วเรามาอีกทีหนึ่ง โอเค เราทั้งคู่ทาแล้วนะครับ สังเกตสีจะแบบต่างกันนะครับผม แต่ก็คือมันเป็นสีที่ละมุนเหมือนกันนะครับผม อันนี้สรุปว่าเบอร์อะไรจะหันข้างหลังให้ดู
นี่
สามศูนย์หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยว
หน้าตัวนี้ใหญ่มาก <chuckles>
นี่ชัดๆอ่า สามศูนย์หนึ่ง นะครับ งวดนี้ออก คือเป็นมามืดมาก ต้องบอกว่าขอบคุณแอดมินเนยที่อุตส่าห์คือจริง
ผู้ซุกซน
เออ จริงๆอ่ะ
<chuckles>
เวลามาเคาน์เตอร์มันต้องซุกซน แล้วจริงๆ เอาจริงๆนะครับ แต่ละแบรนด์เนี้ยครับ เราก็ต้องค่อยๆหาเนาะมันไม่ใช่แบบ
ใช่
หูยทุกสิ่งทุกอย่างอืมค่อยๆนะครับ
ทุกอย่างดีไปหมดเลย ทุกอย่าง
แล้วเราก็จะเจอนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยใสๆช่วงคือ แต่ แต่ตอนนี้ปากเราสองคนยังไม่ค่อยมีความรู้สึกกันนะครับ เพราะว่าฉีดฟิลเลอร์มา เดี๋ยวเราจะรีวิวเรื่องฟิลเลอร์กันนะครับ อีกที โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ